بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ให้เกียรติติดตามรับชมรายการที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอกล่าวชุกรกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันหาที่เปรียบไม่ได้นะครับที่ได้ให้ผมได้มีโอกาสมาพบเจอกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ ด้วยรักและอิสลามด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีนะครับวันนี้ผมมีหะดีษจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมาฝากพี่น้องด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี เป็นหะดีษนะครับที่ เล่าและก็รายงานถ่ายทอดโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุหรือท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุซัครอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นซอฮาบะห์นะครับที่มีชื่อเสียงมีเรียงนามอันอุโคตนะครับเป็นซอฮาบะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รายงานนะครับบทโอวาทของท่านนะครับเป็นจำนวนมากที่สุดคนหนึ่งอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้มีโอกาสปฏิบัติรับใช้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลเหมือนกับว่าเป็นเงาตามตัวท่าน จึงได้มีโอกาสนะครับได้เรียนรู้ได้รู้เห็นนะครับเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับในตลอดระยะเวลานะครับเพียงแค่ไม่กี่ปีที่หลังจากที่เขารับอิสลามแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลแต่ว่า โดยบารอกะห์นะครับโดย คุณความดีนะครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาให้กับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านจึงเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ามีไหวพริบมีปฏิภาณมีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมสามารถที่จะจดจำบทโอวาทของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังมารายงานให้พวกเราได้รู้นะครับจำนวนมากทีเดียว วันนี้นะครับหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้กล่าวเป็นบทโอวาทสั้นๆนะครับเนื้อหาใจความโดยสรุปก็คือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นศาสนาที่เรียบง่าย เป็นศาสนาที่มีความยืดหยุ่นเป็นศาสนาที่ความมีแต่ความอาลุ่มอล่วยไม่เขม็งเกลียวแล้วก็ไม่มีทางเลือกอะไรเลยในศาสนา เป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาประกาศมาเผยแพร่นะครับเป็นศาสนาที่ก็เรียกว่าไม่ได้ฝืนหรือว่าขืนกับสิ่งที่เป็นก็เรียกว่าความสามารถนะครับหรือขอบเขตความสามารถของผู้ปฏิบัติ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านหะดีษบทนี้นะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า ผมจะอ่านนะครับตามที่มีปรากฏอยู่ในบันทึก อันอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุหะดีษบทนี้นะครับรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ กล่าว นะครับท่านกล่าวว่า สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ข้าพเจ้าได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเป็นบทโอวาทไว้ว่า มานะฮัยตุกุมอันฮุฟัจตะนิบู ประการใด กรณีใดเรื่องใดสิ่งใดนะครับที่ข้าพเจ้า ได้ห้ามได้ปรามพวกท่านทั้งหลายเอาไว้ ฟัจตะนิบูหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายก็คือต้องหลีกห่างเรื่องนั้นนะครับให้ถึงที่สุดเลย หมายความว่าทั้งหลายต้องหลีกห่างต้องละเลิกต้องวางมือจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้สุดให้สุดให้สุดๆเลยนะครับก็คือโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เราต้องแปลว่าโดยสิ้นเชิงนะครับ วะมาอามัรตุกุมบิฮิฟะตูฮุมินฮุมัสตะตะตุม และประการใดกรณีใดเรื่องใดข้อใดสิ่งใดอย่างใดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ข้าพเจ้าได้สั่งให้พวกท่านทั้งหลายใช้ให้พวกทั้งหลายได้ถือปฏิบัติกัน ฟะตูมินฮุมัสตะตะตุมหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายก็คือต้องน้อมนำเอาสิ่งนั้นไปปฏิบัติอย่างเต็มกำลังความสามารถ พี่น้องเห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างระหว่างข้อห้ามกับข้อใช้ ข้อห้ามนั้นเราจำเป็นจะต้องละต้องเลิกต้องวางมือต้องห่างไกลโดยสิ้นเชิงเลยเข้าใกล้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับต้องยุติโดยสิ้นเชิงเลยแต่สิ่งที่เป็นข้อใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะตูมินฮุมัสตะตะตุม ให้พวกท่านทั้งหลายทำอะไรครับทำให้เต็มกำลังความสามารถก็แล้วกันทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าศาสนาของอัลลอฮ์เป็นเรื่องง่ายไม่ใช่ยุ่งยากกดดันประชาชนนะหรือว่าอิสลามิกชนคนหนึ่งคนใดแล้วก็จะต้องเครียดต้องบ้าไม่มีนะครับคนเป็นมุสลิมบ้าเพราะมุสลิมไม่มีไม่ได้บ้าเพราะเคร่งแต่บ้าเพราะอะไรเพราะสุดโต่งบ้าเพราะเลยเถิดแต่ถ้าปฏิบัติศาสนาอิสลามตามมาตรการตามบริบทของเขาตามที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกได้สอนท่านอธิบายเอาไว้นะครับมีความยืดหยุ่นมีความอลุ่มอล่วยตามกรณีตามโอกาสเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าจะไม่มีใครเครียดในเรื่องของศาสนาเป็นอันขาดเลยด้วยเหตุนี้เองนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดไว้ในหะดีษบางบทเนี่ยนะครับอินนัดดีนะยุสรุนแท้จริงศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานมาให้กับพวกท่านเนี่ยได้ถือปฏิบัติได้นับถือกันเนี่ยยุสรุนเป็นศาสนาที่เรียบง่ายวะลายุชาดัดดีนะอะฮัดุนอิลลากอลาบะ นะครับศาสนาจะไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่างเข้มงวดนอกเสียจากว่าศาสนาจะต้องมีอิทธิพลกับคนคนนั้นเสียก่อนก็หมายความว่าถ้าคนเหนือศาสนาเมื่อไหร่ศาสนาไม่มีคุณค่าคนไม่ปฏิบัติแล้วครับแต่ถ้าศาสนาสามารถที่จะ control คนได้คนเลื่อมใสในศาสนาและยกให้ศาสนาเป็นเรื่องสูงสุดเนี่ยนะครับคนคนนั้น พร้อมและยินดีที่จะปฏิบัติตามศาสนานะครับด้วยความยินดีด้วยความเลื่อมใสฉะนั้นในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้อบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกข้าพเจ้าได้ยินมาเลยไม่ได้มาหลอกได้ยินมาจากปากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินมากับหูตัวเองเลยไม่ได้มาฟังมาจากใครด้วยได้ยินมายังไงรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าข้อใดเรื่องใดประการใดที่ข้าพเจ้าห้ามเนี่ยพวกท่านทั้งหลายต้องออกห่างให้สุดๆเลยนะครับโดยสิ้นเชิงเลยห้ามทำเป็นอันขาดนะครับ อัลลอฮ์ห้ามทำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไปดูได้เราฟังได้เปล่าห้ามยุ่งห้ามข้องเกี่ยวห้ามข้องแวะห้ามเป็นแค่แบบมีส่วนร่วมห้ามทุกกรณีเลยใช่ไหมครับนี่รอซูลบอกฟะอะไร ฟัจตานีบูฮุให้ออกห่างโดยสิ้นเชิงเลย วะมาอามัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตุมส่วนประการใดที่ข้าพเจ้าได้บอกว่าบอกไว้ใช้ไว้นะครับแนะนำเอาไว้เนี่ยพวกหลายต้องทำนะทำตามกำลังความสามารถให้มันเต็มกำลังความสามารถสามารถทำได้แค่ไหนทำได้แค่นั้นไอ้ของที่มันเกินความสามารถไม่บังคับนะครับรอซูลบอกไม่ได้บังคับไม่ได้ว่ากดดันกันใครไม่ทำแล้วก็ต้องตายกันอย่างนั้นไม่ถึงกับขั้นนั้นหรอกครับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับรอซูลบอกต่อยังไงอบูฮุรอยเราะห์ให้เราฟังว่าฟะอินนะมาอะฮละกัลลซีนะมินกับลิกุมกัษเราะตุมะซาอิลิฮิมวะอิคติลาฟุฮุมอะลาอัมบิยาอิฮิม ขอยืนยันนะครับว่า มีอยู่เพียงไม่กี่ประการเท่านั้นแหละนะครับที่ได้เคยสร้างความหายนะนะครับความล่มจมนะครับความวินาศสันตโรให้กับใครให้กับชนในยุคมาก่อนพวกท่านทั้งหลายมาแล้วพวกเขาเหล่านั้นต้องมีการถึงกับขั้นที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพิโรธโกรธเคืองเป็นที่สุดถึงขั้นอะไรก็เอาผิดกับพวกเขาเหล่านั้นทำลายพวกเขาเหล่านั้นถึงขั้นอะไรสิ้นสูญชาติพันธุ์ไปแล้วก็มีรอซูลเล่าให้ฟังสาเหตุมาจากอะไรกัสรอตุมะซาอิลิฮิมเป็นเพราะพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ชอบซักไซ้ไล่เลียง กับบรรดาศาสนทูตของพวกเขาเหล่านั้นพวกเขาลังกัสรอตุมัสซาอิลิมถามโน่นถามนี่ถามไอ้เรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้บอกไม่ได้พูดถึงเอาไว้ก็ไปซักไซ้ไล่เลียงจะเอาเรื่องจะอะไรจะเอาให้มันเป็นประเด็นจะเปิดประเด็นให้อะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาให้ได้เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นถามโน่นถามนี่รอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเนี่ยประการแรกที่พูดถึงเอาไว้เนี่ยที่ว่าพวกเขาเหล่านั้นชอบถามแบบเรื่องมากถามหาเรื่องอะไรแบบเนี้ยถามแบบเนี้ยทำให้อะไรพวกเขาเหล่านั้นล่มจมหายนะกันมามากต่อมากแล้ววัคติลาฟุฮุมอะลาอัมบิยาอิฮิมและประการต่อมาก็คือการที่พวกเขาเหล่านั้นทำตัวให้มันอะไรกระด้างกระเดื่องทำตัวให้มันขัดแย้งนะครับกับใครกับบรรดานบีของพวกเขาเหล่านั้นนบีมาสอนอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งนบีใช้แบบนี้ ถามไปเอาให้มันนอกเรื่องนะครับถามมันนอกเรื่องถามและถามแต่ถามเนี่ยไม่ได้ถามเพื่อที่จะเอาไปใช้แต่ถามเพื่อที่จะหาเรื่องถามให้มันเป็นประเด็นถามให้มันต้องถกต้องเถียงกันถามเพื่อที่จะเอาชนะถามเพื่อที่จะเลี่ยงเพื่อที่จะบ่ายเบี่ยงรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสองลักษณะนิสัยเนี่ยเป็นลักษณะนิสัยของคนที่ถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอะไรพระองค์ทรงทำลายล้างลงโทษเอาผิดกับพวกเขาเหล่านั้นบางกลุ่มบางพวกเนี่ยครับถึงกับอะไรถึงกับสิ้นสูญชาติพันธุ์ไปแล้วก็มี ฉะนั้นหะดีษบทดังกล่าวนี่นะครับที่ผมบอกว่ารายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนื้อหาของหะดีษสั้นแต่เนื้อหาใจความนะครับเป็นไงใจความของมันยาวนะครับเนื้อหาน่ะสั้นเพียงแค่ไม่กี่ประโยคเท่านั้นเองอันเนี่ยเขาเขียนมาเนี่ยบรรทัดเดียวเองนะครับแต่พอเรามาดูใจความแล้วครับมาฟูมของเรื่องสาระของเรื่องนะครับเขาเรียกว่าอธิบายได้กันเยอะแยะทีเดียวเลยนะครับ หะดีษบทดังกล่าวนี้รอวาฮุลบุคอรียุวะมุสลิมุน หะดีษบทดังกล่าวนี้นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหะดีษมุตตะฟักอะลัยหะดีษที่รายงานสอดคล้องกันทั้งอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมรายงานตรงกันเลยนะครับรูปประโยคอย่างเดียวกันสำนวนเดียวกันอะไรเหมือนกันทั้งหมดเลยแล้วก็บุคอรีก็บันทึกเอาไว้มุสลิมก็บันทึกเอาไว้รอวาฮุชัยคอนก็เรียกนะครับผู้อาวุโสทั้งสองท่านได้บันทึกหะดีษบทนี้เอาไว้ก็หมายถึงบุคอรีและก็มุสลิมหรือว่ามุตตะฟะกุนอะลัยเป็นหะดีษที่ได้รับ การยอมรับนะครับ อะไรครับระหว่างนะครับตรงกันระหว่างทั้งอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมเขามีหลายนิยามนะครับในการที่จะเรียกใช้แต่ที่สำคัญที่ก็คือหะดีษบทนี้นะครับต้องการที่จะสอนให้เรารู้นะครับว่า ศาสนาอิสลามของเราเนี่ยนะครับจะไม่บังคับในสิ่งที่มันเกินกำลังความสามารถ คำอธิบายของหะดีษบทนี้นะครับโดยสรุปโดยสังเขปก็คือคนที่จะเป็นมุสลิมที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับควรจะต้องปฏิบัติหนึ่งก็คือตามคำสั่งใช้ตามคำสั่งห้ามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัดของที่อัลเลาะห์ใช้ก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่างเต็มกำลังความสามารถของที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามนะครับเราก็ต้องละเว้นนะครับต้องละเลิกเลยไม่ใช่ละเว้นนะครับละเลิกไปเลยอย่างสุดๆไปเลยนะครับโดยสิ้นเชิงเลยนะครับงดกระทำฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ศาสนาใช้เราก็ทำให้มันเต็มกำลังความสามารถทำให้ดีที่สุดด้วยและก็ของที่ศาสนาห้ามเราก็ต้องละต้องเลิกต้องวางมือนะครับให้ถึงที่สุดอีกเช่นเดียวกันส่วนที่ศาสนา เปิดกว้างเอาไว้ไม่ได้พูดถึงเนี่ยนะครับเราก็ไม่สมควรที่จะเรียกว่าไปวิพากษ์วิจารณ์ไปเสนอแนะไปเรียกว่าแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้กล่าวพูดถึงเอาไว้ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นอะไรครับเป็นล้วนแล้วแต่เพื่อเป็นประโยชน์นะครับเป็นการเปิดกว้างนะครับให้เป็นอิสระกับพวกท่านทั้งหลายเพียงแต่ว่าเราคำนึงถึงตรงที่ว่ามันมีหลักฐานอื่นที่พูดถึงในลักษณะชี้นำหรือเกี่ยวข้องเอาไว้บ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางเรื่องบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่มีหลักฐานพูดโดยตรงแต่โดยบริบทของเขาแล้วนะครับอาจจะเขาเรียกว่าพิจารณาด้วยเหตุผลอื่นมันก็อาจจะมีฮุกกลมที่เกี่ยวข้องกันบ้างอันนี้เราจะคุยในโอกาสหลังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านได้พูดอธิบายในช่วงท้ายของหะดีษบอกว่า สาเหตุที่ นะครับที่เป็นความหายนะนะครับ เป็นการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับกลุ่มชนในยุคอดีตนะครับที่ผมบอกว่าบางกลุ่มบางพวกเนี่ยถึงกับสิ้นสูญชาติพันธุ์ไปเลยนะก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับชอบตั้งคำถามนะครับชอบตั้งคำถามกับบรรดานบีของพวกเขาเหล่านั้นเวลานบีของพวกเขาเหล่านั้นมาเทศนามาบอกมาสอนอะไรกับพวกเขาแล้วแต่พวกเขาเหล่านั้นครับแทนที่จะเชื่อและก็ยอมรับนะครับแต่โดยดีพวกเขาก็เหล่านั้นก็จะตั้งแง่นะครับถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้นล่ะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะทำไมล่ะเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกรณีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้บันิอิสรออีลเชือดสัตว์นะครับเชือดงัวนะมันก็จะถามแล้วถ้าอย่างนั้นล่ะเป็นได้ไหมแบบนี้ได้ไหมน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ ต้องเป็นสีนั้นตัวนั้นเพศนี้อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่อะไรเป็นการว่า ถามไม่ได้ถามเพื่อที่จะปฏิบัติแต่ถามเพื่อที่จะบ่ายเบี่ยงถามเพื่อที่จะเลี่ยงจะได้ไม่ต้องทำในที่สุดนะครับเขาบอกว่า สองเรื่องก็คือหนึ่งชอบที่จะตั้งคำถามนะครับแบบถามให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นมาแล้วก็การเรียกว่าทำตัวอย่างกระด้างกระเดื่องคอยขัดแย้งนะครับคอยเรียกว่าบ่ายเบี่ยงนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นการกระทำที่ไม่ตรงกับที่บรรดานบีของพวกเขาเหล่านั้นได้เรียกร้องเอาไว้ได้สอนเอาไว้ไม่เชื่อฟังนบีฝ่าฝืนนบีทั้งสองประเด็นนี้แหละครับคือสาเหตุหลักๆที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับได้หายนะ หะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้นะครับที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามานะไฮตุกุมอันฮุฟัจตานิบูก็ไปสอดคล้องกับอายะห์กุรอานนะครับอีกอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะวะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุลู อันประการใดก็แล้วแต่เรื่องใดก็แล้วแต่ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอกนำมาแถลงนำมาแจ้งนำมาสอนนำมาใช้กับพวกท่านทั้งหลายแล้วนะครับ ฟะคุลูอัลลอฮ์บอกว่าหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายก็คือต้องน้อมนำหรือว่าน้อมรับเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาสู่การปฏิบัติมาสู่ความเชื่อความศรัทธาของพวกท่านทั้งหลายวะมานะฮากุมอันฮุ และส่วนใดก็แล้วแต่ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามพวกท่านทั้งหลายเอาไว้ปรามไว้อย่าทำนะฉันห้ามนะฟัจตานิบูหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายก็คือต้องหลีกเลี่ยงให้อะไรให้พ้นจากเรื่องต่างๆเหล่านั้นต้องวางมือต้องเลิกไอ้ของที่เรากำลังทำเป็นความผิดอยู่เราก็ต้องเลิกโดยสิ้นเชิงเลยหรือไอ้ของที่เรายังไม่เคยทำนะครับแต่ศาสนาห้ามเอาไว้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงต้องให้พ้น ยกตัวอย่างเช่นสมมติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานกุรอานลงมาห้ามไม่ให้เรากินดอกเบี้ย การที่เราจะเรียกรับเบี้ยตอบแทนหรือผลประโยชน์ใดก็แล้วแต่จากการกู้ยืมเนี่ยสมมติเราทำนิติกรรมกับคนคนหนึ่งนะครับแล้วเราก็ทำสัญญาหรืออาจจะไม่ได้สัญญาก็แล้วแต่แต่เป็นการรับรู้ โดยวาจากันนะครับโดยวัฒนธรรมการปฏิบัติในเรื่องนี้ว่าถ้าเราให้ยืมนะครับฝ่ายผู้ให้ยืมหรือเจ้าหนี้เนี่ยสามารถที่จะเรียกรับผลประโยชน์หรือเบี้ยตอบแทนได้ในอัตราเท่านั้นเท่านั้น เราไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันไม่ได้ตกลงกันแต่เรารู้กันนะครับถ้ามายืมของเราต้องจ่ายให้เราเท่านั้นจ่ายให้เราเท่านี้แล้วลูกหนี้เขาก็เต็มใจจ่ายให้นะครับก็เราในความรู้สึกของคนทั่วไปก็บอกไม่น่าจะมีปัญหา นะครับเพราะอะไรล่ะเพราะต่างเต็มใจและก็ยินยอมกันทั้งสองฝ่ายนะครับแต่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานประทานลงมานะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าการกินริบาหรือการเรียกรับผลประโยชน์ส่วนต่างในการให้กู้ยืมต่างๆแล้วเนี่ยนิติกรรมแบบนี้ถือเป็นอะไรถือเป็นที่ต้องห้ามเป็นที่ฮารอมอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮะรอมัรริบา ถ้านิติกรรมซื้อขายอันนั้นอนุญาตแต่ถ้านิติกรรมกู้ยืมแล้วเรียกรับผลประโยชน์เบี้ยตอบแทนแบบนี้อัลลอฮ์บอกว่าฮารอมัรริบาอัลลอฮ์ฮารามนะของแบบนี้เรากำลังกินอยู่ได้เป็นทุกเดือนเลยเดือนละเท่านั้นเท่านี้นะครับเป็นผลประโยชน์เป็นรายได้ของเราแต่พออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาปุ๊บหน้าที่ของเราก็คือต้องเลิกเดี๋ยวนั้นเลยถอนมือออกมานะครับเลิกกิจกรรมนี้นะครับเลิกธุรกรรมนี้นะครับห้ามเด็ดขาดเลยไอ้เงินกำไรต่างๆที่เราเคยทำมานะครับหรือว่าไอ้ของที่เราจะเรียกเก็บครับสมมติอัลลอฮ์ประทานอัลกุรอานลงมากลางเดือน ซึ่งปลายเดือนเนี่ยคือนัดที่เราจะต้องเรียกเก็บอะไรไปตามเก็บอะไรเก็บ ดอกเบี้ยจากลูกหนี้เราต้องหยุดเรื่องอะไรหยุดเรื่องดอกเบี้ยของเราทันทีทันใดเลยนะครับไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ประทานลงมากลางเดือนขออีกเดือนนึงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้ขออีกเดือนนึงก็ไม่ได้หรือว่ากำลังเก็บอยู่เลยเนี่ยเจ้าหนี้กับลูกหนี้กำลังเอาเงินใส่ซองมาตั้งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้แล้วอัลลอฮ์ประทานกุรอานลงมาเดี๋ยวนี้ปุ๊บลงมาเลยเนี่ยเงินจำนวนนี้เนี่ยเราเอาไม่ได้แล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ฮุกกลมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วว่าเนี่ยมันฮารามแล้วเราต้องอะไรเราต้องคืนเข้าไปเพราะไม่ใช่เงินของเราฟะละกุมรุอุซุอัมวาลิกุมอัลลอฮ์บอก ไอ้ส่วนที่จะเป็นของเราก็คืออะไรเฉพาะเงินต้นที่เราให้เขายืมไปเท่านั้น สมมติว่าวันที่เขาเอาเงินมาใช้คืนเรา 10,000 บาทนะครับในที่เราให้ยืม 10,000 บาทแล้วก็เขาจะมีเงินเป็นเบี้ยตอบแทนนะครับมาให้เราอีก500 บาทรวมเป็น 10,000 กับ500 บาทเรามีสิทธิ์ที่จะได้คืนก็คือรับคืนก็คือเงิน 10,000 บาทที่เป็นเงินต้นที่เราให้เขายืมไปเท่านั้นไอ้ส่วน500ที่เป็นส่วนต่างนะครับเป็นปันผลหรือเป็นเบี้ยกำไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยเราไม่มีสิทธิ์รับอัลลอฮ์บอกฟะละกุมรุอุซัมวาลิกุมพวกท่านทั้งหลายมีสิทธิ์รับคืนเฉพาะส่วนที่เป็นเงินต้นที่เราให้เขายืมไปเท่านั้นไอ้ส่วนที่ได้ตัวเนี้ยคืนเข้าไปแต่ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานกุรอานลงมาแล้วเราเก็บเดือนละ500เดือนละ500มาตั้งหลายหลายเดือนแล้วเป็นสิบสิบเดือนแล้วไล่มาล่อมาหลายเดือนแล้วอัลลอฮ์บอกไม่เป็นไรนะครับไอ้ของที่มาซะลาฟะของที่มันผ่านมาแต่ยุคในอดีตนะอัลลอฮ์ยกผลประโยชน์ให้แต่นับจากวันที่รู้ฮุกกลมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ทรงประทานลงมาเนี่ยเราจำเป็นต้องอะไรต้องเลิกละโดยสิ้นเชิงเลยนะครับไม่ใช่ขออีกสักเดือนนึงนะขอเฉพาะนั้นนะเฉพาะนี้ไม่ได้นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาต้องละต้องเลิกโดยเด็ดขาดของที่ทำอยู่แล้วนะครับอ้าว ของที่ยังไม่ได้ทำล่ะ ของที่ยังไม่ได้ทำเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานคำห้ามลงมาเราเข้าไปยุ่งไม่ได้โดยเด็ดขาดอย่าว่าแต่ไปทำเลยครับแค่เข้าไปยุ่งก็ไม่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ลาตักรบุซินาเรื่องซินาเนี่ยทั้งหลายอย่าเข้าไปยุ่งกับมันนะเราเองตั้งแต่เกิดมาจะโตมาเป็นหนุ่มจนกระทั่งอายุปูนนี้เราไม่เคยทำซินาเลย จะเข้าไปยุ่งได้ไหมไม่ได้เป็นธุระจัดซื้อก็ไม่ได้เป็นแนะนำก็ไม่ได้เป็นเอเย่นก็ไม่ได้แจกใบปลิวขายซีดีอะไรสักอย่างไม่ได้ทั้งหมดเลยหรือให้เขาเช่าสถานที่เพื่อที่เปิดเป็นสถานบริการทางนี้ทางเพศก็ไม่ได้เป็นอันขาดเลยจะยุ่งทั้งโดยตรงโดยอ้อมไม่ได้ฉะนั้นที่ผมบอกกับพี่น้องนะมานะไฮตุกุมอันฮุฟัจตานิบูสิ่งใดกรณีใดเคสใดก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามหน้าที่ของพวกเราก็คือต้องละต้องเลิกต้องออกห่างจากสิ่งนั้นโดยสิ้นเชิงไม่ได้หมายความว่าห้ามเฉพาะทำอย่างเดียวเข้าไปดูได้เข้าไปนั่นได้อย่างตัวอย่างเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเราดื่มเหล้าแล้วเราไม่ดื่มแต่เราอะไรแต่เรานั่งคุยกับเขานั่งคุยกับคนกินเหล้าได้ไหมไม่ได้หรือว่าเราไม่ได้ดื่มเหล้าเองแต่เราทำกับแกล้มขายเขาได้ไหมไม่ได้นะหรือว่า เราดอกเบี้ยเราไม่กินนะแล้วเราไม่กินดอกเบี้ยแต่เราคอยแจกอะไรบางคนนะครับรับจ้างแจกอะไรใบปลิวอ่ะพี่น้องเคยเห็นไหมครับตามสะพานลอยตามป้ายรถเมล์นะครับไปเดินแปะเดินแจกเดินแปะตามตู้ไปรษณีย์ตามตู้โทรศัพท์ รับจ้างเขา เราบอกเราไม่ได้กินเองแต่เราอะไรเราไปเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับไปเป็นยามเฝ้าให้เขาก็ไม่ได้จะเอาโปสเตอร์เอาใบปลิวมาแจกให้เขาก็ไม่ได้ฉะนั้นทุกกรณีต้องไม่ยุ่งไม่ข้องเกี่ยวโดยสิ้นเชิงเลยนะครับแต่เรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงใช้ล่ะ เท่าที่มีความสามารถใช้ให้ทำแค่ไหนก็ทำก็แล้วกันทำไหวก็ทำทำไม่ไหวก็ มีอย่างอื่นชดเชยไหมมีอย่างอื่นทดแทนไหมถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นได้ไหมมันยังมีความยืดหยุ่นมีความอารมณ์อร่วยยกตัวอย่างเช่นการละหมาดนะครับการละหมาด หรือการปฏิบัติศาสนกิจอื่นๆก็แล้วแต่นะครับละหมาดในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะอาบน้ำละหมาดได้นะครับไม่เช่นสุขภาพร่างกายเราไม่เอื้อต่อการที่จะใช้น้ำอาบน้ำละหมาดหรือน้ำมีจำนวนจำกัดไม่สามารถที่จะเจียดน้ำหรือว่า ปั่นเอาน้ำมาใช้เพื่อการอาบน้ำละหมาดเพราะน้ำนั้นอาจจะมีไว้เพื่อใช้บริโภคเท่านั้นดื่มปรุงอาหารเท่านั้นนะครับไม่มีเหลือพอที่จะมาอาบน้ำละหมาดได้วันหนึ่ง5 ครั้งในวันละเป็นลิตรๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะอะไรต้องสงวนน้ำเอาไว้ใช้ในกรณีแบบนี้อัลลอฮ์ใช้อาบน้ำละหมาดไม่ใช้แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะอ๋อเปลี่ยนไปเป็นทำตะยัมมุมสิใช้ดินฝุ่นทำความสะอาดร่างกายแทนการใช้น้ำอาบน้ำละหมาดทำได้ไหมทำได้แล้วทำยังไงต่อล่ะคนละหมาดละหมาดไม่ได้ทำยังไงล่ะถ้าไม่มีอะไรเลยก็ละหมาดไปแบบนั้นก็ได้นะครับฟะตูมินฮุมัสตะตุมหรือฟัตตะกุลลอฮ์มัสตะตุมกลัวอัลลอฮ์ได้แค่ไหนจงรักภักดีกับอัลลอฮ์ได้แค่ไหนทำให้เต็มกำลังความสามารถก่อนละกันนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าไม่มีหรอกตรงไหนที่เราไม่มีน้ำและจะไม่มีฝุ่นด้วยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับแผ่นดินของอัลลอฮ์ทั้งโลกเนี่ย ละหมาดได้ทั้งหมดเลยดังนั้นเวลาพวกท่านทั้งหลายได้เวลาละหมาดตรงไหนแล้วเนี่ยพวกท่านทั้งหลายอย่ามาอ้างนะว่าไม่มีน้ำพวกท่านทั้งหลายอย่ามาอ้างนะว่าไม่มีที่ละหมาดอ้าวถ้าไม่มีน้ำมีฝุ่นให้ทำความสะอาดอย่ามาอ้างนะว่าไม่มีที่ละหมาดเพราะไม่มีเสื่อปูละหมาดเปล่าตรงไหนก็ได้ที่เป็นที่ที่สะอาดสามารถที่จะสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฉะนั้นศาสนาจึงอนุโลมผ่อนหนักให้เป็นเบาอยู่ตลอดเวลาอ้าวของหนักที่มันเกินกำลังความสามารถทำไหวไหมไม่ไหวอ้าวเปลี่ยนมาทำข้อที่2ข้อที่3ตามลำดับตามขั้นตอนเป็นสเต็ปไปแบบนี้ใช่ไหมครับอ้าวคนที่ละหมาดสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยเป็นความดันหน้ามืดวิงเวียนศีรษะอะไรก็แล้วแต่ยืนละหมาดไหวไหมไม่ไหวใช่ไหมเอานั่งไหวไหมเอานั่งก็ยังไม่ไหวอ้าวนอนสิ นอนก็ยังไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ไหวเลยแบบนี้ผมแบบไม่ได้นะครับมันต้องมีสักอย่างหนึ่งแหละอ้าวยืนไม่ไหว ตอนนี้ยืนไม่ไหวแล้วทำยังไงล่ะก็ นั่งสิครับเอานั่งก็ยังไม่ไหวก็ลองดูในขั้นตอนต่อไปนอนนะครับนอนตรงไปเนี่ยทำได้ไหมทำไม่ได้จนกระทั่งถึงยันอิชาเราะห์ยันอีมะนะครับที่ก็แปลว่าใช้สัญลักษณ์ใช้การนึกการจินตนาการเอาเขายังต้องละหมาดอยู่เลยแต่ว่าบังคับในสิ่งที่เราตามกำลังความสามารถของพวกเราเท่านั้นพี่น้องทราบไหมครับว่าวันที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังใกล้จะสิ้นพระชนม์ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ยนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในช่วง ของวันก่อนหน้าเสียชีวิตเนี่ยนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านประชวรหนักนะครับอาการทรุดหนักมากเลยจนกระทั่งนะครับท่านฟุบลงไปนะครับขาดสติไปชั่วขณะที่เราเรียกว่าช็อกครับน็อกไปนะครับพอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตื่นขึ้นมานะครับท่านก็เห็นซอฮาบะห์และก็ภรรยาของท่านนะครับมามุงล้อมท่านนะครับทุกคนก็จะบีบจะนวดจะดูอาการของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความห่วงใยนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่ายังไงทราบไหมครับพวกท่านทั้งหลายละหมาดกันแล้วหรือ เนี่ยมายืนมุงมาดูฉันอยู่เนี่ยมามุงดูฉันเนี่ยละหมาดกันหรือยังท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาบอกว่ายังไม่ได้ละหมาดเลยค่ะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกคนที่มารวมกันอยู่ตรงเนี้ยมามุงมาแออัดกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยทุกคนเป็นห่วงอาการของท่านเห็นว่าท่านฟุบลงไปนะครับขาดสติไปเนี่ยก็ท่านฟื้นขึ้นมาแล้วก็ดีใจเดี๋ยวจะละหมาดตามท่านนี่แหละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใช้ให้คนไปอะไรไปเอาน้ำมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวลูบหน้าลูบตาให้ท่านแล้วก็อาบน้ำละหมาดให้ท่านนะครับพออาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยก็พยายามที่จะฝืนสังขารไปละหมาดแต่ว่าด้วยพระอาการของท่านเนี่ยนะครับก็คือ โคม่าแล้วนะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝืนสังขารไม่ไหวท่านก็ขาดสติไปอีกหนึ่งครั้งนะครับฟุบลงไปอีกหนึ่งครั้งซอฮาบะห์ก็ตกใจนะครับก็ยังไม่มีใครไปละหมาดจนกระทั่งรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีถูกบีบถูกนวดอะไรเรียบร้อยก็ฟื้นได้สติขึ้นมารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามคำถามแรกไม่ได้ถามนะครับว่าใครเป็นอะไรยังไงแต่ถามว่าพวกท่านทั้งหลายละหมาดกันแล้วหรือยัง ละหมาดกันแล้วหรือยังเอาฉันไม่สบายนะฉันเป็นลมฉันสลบไปเนี่ยเอาละฉันมีข้อยกเว้นแล้วพวกฉันทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเนี่ยมายืนมุงฉันอยู่เนี่ยละหมาดกันแล้วหรือยังท่านหญิงไอชาก็บอกตอบแบบเดิมนะทุกคนรอท่านอยู่ทุกคนเป็นห่วงอาการของท่านเห็นท่านฟุบไปขาดสติไปทุกคนก็มามุงอยู่นะตอนนี้ท่านฟื้นขึ้นมาแล้วทุกคนรอละหมาดพร้อมท่านนะครับก็รอซูลก็ให้คนไปอะไรเอาน้ำมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวใหม่อาบน้ำละหมาดใหม่อีกครั้งหนึ่งรอซูลก็จะไปอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้ไปไม่ไหวแน่แหละครับก็ฟุบไปอีกครั้งหนึ่ง3ครั้งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านฟุบหมดสติไปนะครับแล้วก็จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามุรูอะบาบักรินฟัลยุศ็อลลิบินนาสพวกท่านทั้งหลายไปเชิญอบูบักรมาฉันน่ะไม่ไหวแล้ววันนี้นะครับไปละหมาดกับพวกหลายไม่ไหวไปเชิญอบูบักรมาให้เขามานำละหมาดให้พี่น้องเห็นไหมครับว่าเนี่ยขนาดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่าน ประชวรอาการหนักโคม่าขนาดนี้ถึงขั้นฟุบขาดสติไปเนี่ยแต่ท่านก็ยังห่วงเรื่องอะไรห่วงเรื่องการละหมาดฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ยังอยู่ในกรอบความสามารถหรือขอบขีดความสามารถของเราที่ยังจะปฏิบัติได้นะครับหน้าที่ของเราก็คือต้องปฏิบัติแต่ถ้ามันเกินกำลังความสามารถมันเกินลิมิตของเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้เช่นเราจะละหมาดแล้วแต่เราขาดสติฟุบไปไม่ฟื้นมาเลยอีก3วัน5วันไอ้3วัน5วันนั้นก็ถือว่าเราไม่ได้อยู่ในขอบเขตของคำว่ามุกัลลัฟก็คือกฎหมายของกฎหมายศาสนายังจะไม่มีผลบังคับใช้เราในขณะที่เราขาดสติชั่วคราวชั่วขณะหรือว่าจะขาดสติถาวรก็แล้วแต่แต่ถ้าหากว่าเรากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งฟื้นได้สติกลับคืนขึ้นมานะครับพูดจารู้เรื่องนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่แข็งแรงเดินไม่ได้ยืนไม่ได้แล้วแต่ศาสนาก็ยังอนุโลมนะครับว่าจะต้องอะไรว่าจะต้องปฏิบัติแต่ปฏิบัติอย่างไรอย่างเท่าที่มีความสามารถจะกระทำได้อ้าวยืนไม่ไหวใช่ไหมลองนั่งสินั่งก็ยังไม่ไหวยังเวียนหัวอยู่อ้าว ตอนนี้ยังละหมาดไม่ได้ใช่ไหม อ้าวชะลอไปก่อนนะครับเลื่อนล่าเวลาละหมาดไปก่อนอ้าววักตูใครวักตูมันไม่ได้ใช่ไหมเอาสองวักตูไปรวมกันสิแต่ละหมาดของใครของมันนะละหมาดซุฮรีไม่ต้องย่ออิชา อัสรีก็ไม่ต้องย่อทำแบบเนี้ยศาสนาอนุโลมนะครับเห็นอะไรคำนึงถึงความสะดวกความง่ายดายของพวกท่านทั้งหลายไม่ได้บังคับขืนใจเลยนะครับว่า อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรขืนใจต้องกระทำ อย่างนี้อย่างเดียวเปล่าศาสนาอนุโลมให้ฉะนั้นในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะครับหลายต่อหลายอายะห์ที่ได้กล่าวยืนยันถึงอะไรถึงสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นในศาสนาที่คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดอันจะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติเองศาสนาจะไม่บังคับจนกระทั่งถึงว่าเอาเป็นเอาตายกับเราเลยถ้าใครยืนละหมาดไม่ได้ก็ต้องเอาอะไรเอาเชือกมาแขวนเย่อไว้ผูกตัวผูกอะไรเปล่าไม่นะครับคนที่เขาเรียกว่าทำเกินความสามารถด้วยเรียกว่าด้วยความตะแบงนะครับด้วยเรียกว่าความ ฝืนเกินกำลังเนี่ยศาสนาก็ไม่ happy ด้วยนะครับไม่ชอบแบบนี้ยังมีบางคนนะครับ เขาเรียกว่ายืนละหมาดไม่ไหวก็ไปหาเชือกมานะครับในสมัยของซอฮาบะห์นะครับ จนกระทั่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเห็นแล้วท่าน ก็แนะนำว่าอย่าทำแบบนี้บางคนเวลาถือศีลอดเนี่ยนะครับ อยากจะทรมานตัวลำบากแค่ไหนก็จะเอาแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นหลักการของศาสนานะครับทำเท่าที่เรามีความสามารถเรายืนไม่ไหวไม่ต้องไปยืนเกาะเสาเกาะฝาอะไรงั้นไม่ต้องนะครับบางคนไปหาเชือกมาบางคน โยงตัวเองเอาไว้จะได้ไม่ล้มไม่เซทั้งที่ยืนไม่ไหวแบบนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับเราไม่ไหวเรานั่งไม่ไหวก็นอนนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ป่วยนะครับเป็นโรคริดสีดวงนะยืนไหวไหมเอายืนไม่ไหวนั่งนะถ้านั่งแล้วมันยังเจ็บอยู่มันยังอักเสบอยู่อ้าวนอนนะตามสะดวกตามอัตภาพตามความสามารถของพวกเรานี่คือเรื่องราวที่อิสลามบอกสอนกับพวกเราด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีอยากให้เรามีความสุขในการปฏิบัติศาสนกิจ ถ้าเราปฏิบัติศาสนกิจแล้วเรารู้สึกอึดอัดเรารู้สึกเขาเรียกว่ามันไม่ happy เลยในการทำแบบนี้มันก็จะกลายเหมือนกับว่าความไม่เต็มใจเพราะไม่เต็มใจมันก็ไม่แฟร์แบบนี้ใช่ไหมครับอิสลามไม่ต้องการอัลลอฮ์ไม่อยากเห็นเรารู้สึกอึดอัดกับการปฏิบัติศาสนกิจเพื่อพระองค์จึงอนุโลมนะครับจึงยืดหยุ่นในเรื่องราวของการปฏิบัติศาสนกิจนะครับตามกำลังตามความสามารถตามความสะดวกความพร้อมของพวกเราผมใช้เวลากับพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับจากลากับพี่น้องทุกคนนะครับด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีด้วยความห่วงใยและด้วยอิสลามและด้วยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์